เขาก็มาให้เรายิงรับเวฟยากอยู่นะโอ้โหยังจะโดนยากอยู่ง้นก็ต้องดันมาแล้วก็อยู่ในบ้านเรา นน่โอ้โหไอเฮียไซล่าอย่างเลวครับแลเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บทีเดียวโอ้โหแต่ดันติดป้อมอย่างงี้ Sleeping around, càng theo hàm em như thế này <laughs> Oh yes, yes. How do you aim with all this light? Is enemy missing. Here's something that won't walk off. I was thinking, I. <laughs> แรงงไปเก็บผลไม้กลางป่า ไม่มีอันตีหรอครับพี่ฮะคาม่าไม่มีอันตีอหรือว่าไงไสัตว์เล <c oughs> ่นคนเดียวเลยดิเมื่อกี้ <c oughs> ออกก็ได้คุณผมจะได้ไม่เข้าติ๊กบอกว่ามานานไม่พอกพายุพายุพายุโดน ไปห้าวเวลาให้สลับก,รก,รกันก็ได้คนห้าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ชนะยากเอาใครมาคุณ ไปยปไปไปโอเคโอแคต้องไงกันเนี่ย เข้าใจว่าเกิงใจแต่ว่าผมก็อยากให้เล่นทุกคนนั่นแหละคุแต่ว่ามันสลับกันอยู่แล้วไม่มีเครได้เล่นตลอดความยับเลย oh. มันมีใครยูละ กลางเห็กคลิปหายอันนี้ง่ารอดนะ <c oughs> <c oughs> เดี๋ยวสองตาสลับกันครับ,บคุณเบสคุณตาผมดูเชิงไม่เผยเป้าอายุ เฮียโออายุลงไปแล้วเฮ้ยดนสโลคิวปะเนี่ยถ้าผมไม่ไปไหวไหมเชียร์แล้วไม่ไหวโอ้ oh. ครับเนี่ยยังมีพายุเขี้นยน คอเลกเตอร์ครับตัดเลือดเฮ้ยรอดเถอะเฮ้ยสวยสู้ได้โอเคผมไม่ต้องถึงมือผมหรอกมั้ง เฮียลังแหกนะมาลอนต่อได้ทีวายุู จับไม่ได้ไม่เป็นไรโอ้โหยี่แฟดด้วยอยู่น,น,นี่มันรอผมอยู่ แรงชิปหายกลับบ้านก่อนถอเถอยทำไงดีคุณแม่งมั่วจัด ม,มีบอลลอนอยู่เดี๋ยวคุณมาเวอร์ผมข้างล่าง <c oughs> <c oughs> ไม่รู้วันไม่รู้วันค่อยค่อยเก็บีวอนะ นายเซอร์เซนตราคิววะอรอเฮ้จริจริีครับ <Ace. S 2> okay,